เปลี่ยนแปลงอะเร็วมาก เร็วมากจนคิดว่าแบบมันใช่หรออะไรอย่างเงี้ย ผิวกระชับริ้วรอยจางใช่ใช่ใช่จริงๆเราคิดว่าเวอร์นะตอนแรกอะ3 วันเองอะ เอออยู่ใช้แค่2-3 ครั้งเองอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราเปลี่ยนว่าหน้ามันนุ่มมันลื่นเวลาล้างหน้าจะรู้สึกใช่ป่ะพี่เนี่ยพอลงสกินแคร์แล้วหน้ามันเงาแบบเนี้ย คือริ้วรอยแบบหายไปไหนก็ ตอนนี้ไม่มีริ้วรอยนะจ๊ะ มีแต่ตีนกานิดหน่อยแต่ริ้วรอยขนแมวเล็กๆไม่มีแล้วนะจ๊ะ เออ ตอนแรกงงมาก งงเหมือนกัน งงเหมือนกันพี่มวยก็คือถามคนอื่นที่ใช้เหมือนกันนะโทรไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้าง เหมือนอิ๋วไหมอิ๋วคิดว่าอิ๋วรู้สึกไปเอง ตอนแรกอิ๋วแบบกลัวว่าเฮ้ยอิ๋วรู้สึกไปเองหรือเปล่า เออ นะคะ จริงๆแล้วเป็นเหมือนกันทุกคนก็คือมันเห็นผลลัพธ์ไวเหมือนกันทุกคน เออ <laughs> แป้งติดทนมาก อันนี้จริง แล้วก็เวลาเราแต่งหน้าบางทีมันแต่งออกมามันไม่ค่อยเนียน แต่อันเนี้ยพอเวลาที่ผิวเรามันแน่นมันเบียดกันแล้วเวลาแต่งหน้ามันเนียนเนียนมันเหมือนผิวเด็กอะ